สวัสดีครับไอติมชาไทยมาแล้วนะครับตามคำขอเลยสูตรวันนี้ไม่ใช้วิปปิ้งครีมนะครับวิธีทำทำง่ายๆเนื้อเนียนหอมหวานมันกลมกล่อมมากเลยครับก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่บิ๊กด้วยนะครับ เรามาลงมือทำกันเลยครับผงชาไทยที่ใช้วันนี้ใช้เป็นของชาตรามือแล้วก็ชาตรามังกรบินนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับให้ใส่ผงชาตรามือ4ช้อนโต๊ะครับ ผงชาตรามังกรบิน4ช้อนโต๊ะครับผม น้ำร้อนจัดนะครับ600มิลลิลิตรครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ ปิดฝาไว้หลังจากนั้นก็พักชาไว้ประมาณ5นาทีนะครับ เมื่อครบเวลา5นาทีแล้วก็เปิดฝาออกได้เลยครับ คนสักเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็นำน้ำชาของเรามากรองเอาแต่น้ำชานะครับผม น้ำชาที่ใช้วันนี้นะครับกรองให้ได้500มิลลิลิตรนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำชาที่ได้จากการกรองไม่ถึงนะครับก็สามารถเพิ่มน้ำร้อนลงไปในถุงกรองได้เลยนะครับผมแล้วก็บีบเอาน้ำออกมานะครับพักไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อมาให้ใส่แป้งข้าวโพดลงไป3ช้อนโต๊ะนะครับแป้งข้าวโพดจะช่วยให้เนื้อไอติมของเรามีความหนืดๆแล้วก็ชะลอการละลายได้ด้วยนะครับครีมเทียมของยี่ห้อดีมี่4ช้อนโต๊ะครับ นมข้นจืด150มิลลิลิตรครับ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำชา500มิลลิลิตรครับผม ตามด้วยเกลือ1/8ช้อนชาครับ น้ำตาล5ช้อนโต๊ะ นมข้นหวาน150มิลลิลิตรครับ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลย ในขั้นตอนต่อมาเราจะมาต้มน้ำชานะครับเทน้ำชาลงไปเลยครับในการต้มให้เพื่อนๆใช้ไฟกลางในการต้มนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดเตาได้เลยครับผม ในการต้มนะครับเพื่อนๆต้องหมั่นคนไปเรื่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่คนเดี๋ยวจะทำให้แป้งข้าวโพดติดก้นกระทะแล้วก็ไหม้ได้นะครับกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นแปลกๆนะครับคนไปเรื่อยจนกว่าส่วนผสมของเราจะหนืดข้นประมาณนี้นะครับ เมื่อหนืดข้นประมาณนี้แล้วก็ปิดเตาได้เลยครับผม หลังจากนั้นก็นำน้ำชาที่เราต้มนะครับมาพักไว้ก่อนพักให้อุ่นตัวหรือว่าเย็นตัวลงนะครับ หลังจากนั้นก็นำเข้าแช่ช่องฟรีซเป็นเวลา 6-7 ชั่วโมงเพื่อให้น้ำชาของเราแข็งตัวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นแต่ละเครื่องด้วยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเราก็นำออกมาจากช่องฟรีซได้เลยครับผม หลังจากนั้นให้เพื่อนๆหาส้อมหรือว่าหามีดจิ้มตัวไอติมของเราให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อที่จะนำไปปั่นให้ได้เนื้อไอติมที่เนียนแล้วก็ละเอียดนะครับถ้าถามว่าเมื่อนำออกมาจากช่องฟรีซแล้วนำไปตักกินเลยได้ไหมก็ตักกินเลยได้นะครับผมแต่เนื้อจะไม่เนียนนะครับ หลังจากนั้นก็นำใส่โถเครื่องปั่นเพื่อที่จะนำไปปั่นเลยครับ จากนั้นเราก็ปั่นให้เนื้อไอติมของเราเนียนๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องปั่นที่กำลังวัตต์ไม่เยอะก็แบ่งปั่นออกเป็น2รอบก็ได้นะครับ เครื่องปั่นของพี่วันนี้ 3,500 วัตต์จะเร็วแล้วก็จะแรงมากเลยนะครับผม เมื่อปั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็นำออกมาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ใครจะหาเป็นกล่องที่มีฝาปิดก็สามารถทำได้เช่นกัน ปาดหน้าให้เนียนๆหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็นำเข้าแช่ช่องฟรีซอีกรอบหนึ่งนะครับ แช่รอบนี้แช่ประมาณ 6-7 ชั่วโมง หรือใครจะแช่ 1 คืนก็ได้นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นแต่ละเครื่องด้วยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเราก็นำออกมาจากช่องฟรีซได้เลยครับ จากนั้นก็พักไอติมของเราไว้ก่อนนะครับ 5-10 นาที เพื่อที่จะให้เนื้อไอติมของเราตักง่ายๆนะครับผม มาเรามาตักไอติมไปกินพร้อมกันครับ ที่ตักให้ผ่านน้ำก่อนทุกครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็นำที่ตักตักไปเลย เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าเนื้อไอติมของเราเนี่ยเนียนมากเลยนะครับ แล้วก็ตักง่ายมากเลยครับผม นี่เลยนะครับ หลังจากนั้นก็นำไปตักใส่จานเพื่อที่จะนำไปกินได้เลยครับ ไอติมของเรานะครับก็ละลายช้าอยู่นะครับ ทุกคนเมื่อพี่เปรียบเทียบกับแบบที่ใช้วิปปิ้งครีมนะครับผม มาครับผมมากินพร้อมกันกับพี่บิ๊กนะครับ คือรสชาติหอมหวานมันกลมกล่อมมากๆเลยนะครับ สูตรนี้พี่บิ๊กก็การันตีความอร่อยนะครับ ที่สำคัญเนื้อไอติมของเราเนียนมากๆเลยครับผม เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับลดลงได้นะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ